ณ หมู่บ้านอันแสนสงบแห่งหนึ่ง แม่หญิงสาวผู้มีดวงตา สีน้ำตาลอ่อนโยน อาศัยอยู่กับลูกชายวัย 18 ปี ผู้มีรอยยิ้มสดใส ทั้งสองมีความผูกพันที่แน่นแฟ้น ลูกคือแก้วตาดวงใจของแม่ ผู้เป็นทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกัน แม่จ๋า วันนี้ผมจะไปค่ายอาสาที่ต่างจังหวัดนะครับ ลูกบอกด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น ไปนานแค่ไหนละจ้าลูก แม่ถามด้วยความเป็นห่วง ประมาณ1 อาทิตย์ครับแม่ ผมจะไปสร้างโรงเรียนให้เด็กๆ ลูกชายตอบ ดูแลตัวเองดีๆนะลูก แม่ยิ้มให้กำลังใจลูกชาย ครับแม่ ลูกรับคำ แม่ด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ลูกจะไปที่นั่นคนเดียวเหรอ ไหวเหรอลูก ลูกชายตอบ ไหวครับ ผมโตแล้วนะแม่ แม่จึงถามลูกชายต่อว่า แล้วถ้ามีปัญหาอะไรให้โทรหาแม่ได้ตลอดเลยนะ ครับแม่ ผมจะดูแลตัวเองนะครับแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผม และเมื่อถึงวันเดินทาง ลูกชายโบกมือลาแม่ด้วยรอยยิ้มกว้าง แม่มองตามลูกจนลับสายตา ด้วยความรักและความห่วงใย หลายวันผ่านไป แม่คิดถึงลูกจับใจ เธอเฝ้ารอวันที่ลูกจะกลับมา แต่แล้ววันหนึ่ง ข่าวร้ายก็มาถึง เกิดอุบัติเหตุ รถชนที่ค่ายอาสา เสียงโทรศัพท์จากปลายสายทำให้หัวใจของแม่แทบหยุดเต้น แม่รับสาย ฮัลโหล นี่ใครคะ ปลายสายได้ตอบกลับมาว่า ผมตำรวจครับ เกิดอุบัติเหตุ แม่อุทานออกมาเสียงดังลั่น ลูกฉันเป็นอะไร ปลายสายจึงตอบด้วยความตกใจ แม่รีบวางโทรศัพท์ลง แล้วเดินทางไปยังที่เกิดเหตุด้วยความร้อนใจ เมื่อไปถึง เธอได้พบกับร่างของลูกชายนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงผู้ป่วย ไม่จริง ลูกแม่ แม่ร้องไห้ปานจะขาดใจ คุณแม่ครับ คุณแม่ต้องเข้มแข็งนะครับ เสียงของหมอที่อยู่ข้างๆ ทำให้แม่รู้สึกว่าเหมือนโลกทั้งใบถล่มทลายลงมา แม่พูดกับลูกว่า ลูกจ๋า ตื่นขึ้นมาคุยกับแม่หน่อยเถิดลูก แม่ขอโทษที่ไม่ได้อยู่กับลูก แม่รักลูกมากนะ แม่จะอยู่ต่อได้อย่างไร หากว่าแม่ไม่มีลูก แต่อีกหัวใจหนึ่ง แม่ก็บอกกับตัวเองว่าฉันต้องเข้มแข็ง ฉันต้องทำเพื่อลูกของฉัน แม่พยายามจะยืน แต่ยืนยังไงเธอก็ยืนไม่ได้ เพราะว่าหัวใจของเธอนั้นได้แตกสลายอยู่ตรงนั้น หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของแม่ก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เธอสูญเสียลูกชายอันเป็นที่รักยิ่ง แม่จมอยู่กับความเศร้า ความคิดถึงและความเสียใจ ลูกจ๋า แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน แม่พร่ำเพ้อ แม่ขอโทษที่ดูแลลูกได้ไม่ดี แม่โทษตัวเองอยู่เสมอ แม่จะทำยังไงต่อไป แม่ไม่รู้ว่าจะหาทางออกให้กับชีวิตอย่างไร แม่เฝ้าโทษตัวเองและพร่ำเพ้ออยู่เสมอ จนวันเวลาผ่านไป ความเศร้าในใจของแม่ก็ยังคงอยู่ แต่แม่ก็ต้องเริ่มที่จะเรียนรู้และอยู่กับมันให้ได้ แม่ต้องเข้มแข็งเพื่อลูก แม่ให้กำลังใจตัวเอง แม่จะทำความดีเพื่อลูกของแม่ แม่ตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น แม่จะทำให้ลูกของแม่ภูมิใจ แม่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด แม่บอกกับตัวเองเสมอ ความรักของแม่มันยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรเทียบเท่าได้เลย ถึงแม้ว่าแม่จะต้องเผชิญกับความสูญเสียอันแสนเจ็บปวด แต่แม่ก็ยังคงรักและคิดถึงลูกเสมอ ลูกรักของแม่ แม่เฝ้ารอลูกอยู่ตรงนี้เสมอ วันแล้ววันเล่า แม่นั้นก็ได้ทำบุญตักบาตรในทุกวัน เพื่อเฝ้ามองลูกชาย จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น มีใครอยู่บ้านไหมคะ เสียงเคาะประตู เรียกแลดลอดออกมาผ่านประตูนั้นเข้ามายังข้างใน มาหาใครจ๊ะ เสียงของหญิงชราเดินมาเปิดประตูพร้อมกับคำถาม สวัสดีค่ะ หนูชื่อจันชายนะคะ หนูเป็นเพื่อนของลูกชายแม่นะคะ เธอแนะนำตัวเองพร้อมกับบอกรายละเอียดของตัวเองทั้งหมด เพื่อให้หญิงชรานั้นมั่นใจได้ว่า เธอมาหาเธอด้วยความหวังดี และทั้งหมดนั้นก็คือเหตุผลของจันฉายที่เธอนั้นเดินทางมาที่นี่ หนูตามหาแม่มานานหลายปีแล้วค่ะ หนูทราบข่าวเรื่องลูกชายของแม่ เขาสั่งเสียเอาไว้ว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เขาฝากให้หนูมาดูแลแม่ด้วย และหนูก็จะทำตามคำสั่งเสียของเขาค่ะ หญิงสาวยังคงบอกรายละเอียดและแนะนำตัวเอง หญิงสาวกล่าวทั้งหมดทำให้หญิงชราน้ำตาคลอ ก่อนที่เธอนั้นเปิดประตูกว้างและรับเธอ หญิงชราพาจันฉายเข้ามาในบ้าน ให้คิดว่าแม่มีลูกอีกคนนะคะ หญิงสาวกล่าว แม่ยิ้มอย่างมีความสุขอีกครั้ง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จันฉายก็ได้มาเติมเต็มความรักให้กับหญิงชรา เธอไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะคิดถึงลูกชายของเธอมาก แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ทำให้เธอมีรอยยิ้มและมีชีวิตใหม่อีกครั้ง ทั้งสองคนอาศัยอยู่ในบ้านร่วมกัน หญิงสาวได้ดูแลหญิงชราประดุจดั่งเธอเป็นแม่แท้ๆของตัวเอง ทำให้หญิงชรามีความสุขในบั้นปลายชีวิตอีกครั้ง และเธอก็ยังคงทำบุญอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการระลึกถึงลูกชายของเธอ นิทานจบแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องราวของดวงใจแม่ หากว่าทุกท่านชื่นชอบ หรือว่ามีข้อคิดเห็น อย่าลืมพูดคุยกันใต้คอมเมนต์นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ